เราจะรู้ได้ยังไงว่าไตวายแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้ก่อนจะดูฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าไตเขาวายหรือยังนะ การดูว่าไตวายไม่วายเนี่ย เราจะไปรอจนเกิดอาการเนี่ยต้องบอกว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่ากว่าไตวายแล้วเกิดอาการเนี่ยคือไตวายจนแย่แล้วนะ จนซีดแล้วจนโปรตีนรั่วออกไปจนเราอ่อนเพลียหมดแล้ว จนภูมิคุ้มกันเราหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือไตวายที่เป็นระยะ 4 ระยะ 5 แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คไตเป็นระยะระยะนี้มีประโยชน์นะครับ มันจะปรากฏอยู่ในการตรวจร่างกายประจำปีเลยแหละนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไตเราดีไม่ดีเนี่ยนะคุณหมอดูด้วย 3 ค่านี้ครับจำไว้เลยนะครับดู 3 ค่านี้ ค่าที่ 1เขาจะดูครีเอตินีนครับนะถ้าไปดูในใบแลบก็จะเขียนว่า CR นะตัว C ตัวใหญ่และตัว R ตัวเล็กครีเอตินีนเนี่ยนะครับผู้ชายไม่ควรเกิน 1.2 ผู้หญิงไม่ควรเกิน 1.1 นะถ้าเกินกว่านี้แปลว่าไตเริ่มไม่ดีละนะครับลองไปดูนะของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับแต่มีข้อแม้ครีเอตินีนเนี่ยจะสูงขึ้นในคนที่ เล่นกล้ามนะฮะพวกที่มีมวลกล้ามเนื้อมากๆเนี่ยครีเอตินีนเขาจะสูงขึ้นได้นะครับ ค่าที่ 1 ค่าที่ 2 อันนี้เป็นค่าที่ใช้กันทั่วไปเลยเขาเรียกว่าค่า วัดการกรองของไตหรือ GFR นะครับ eGFR ไปดูซิว่ามีอยู่ไหมนะค่านี้นะครับวันนี้สอนดูเข้าใจเลยจำตัวเลข 90 เอาไว้นะครับ 90 คือปกติเอาไว้นะครับจำที่ 90 ไปก่อนแล้วเราจะใช้อัตราส่วนลดลงทีละ 30 กับทีละ 15อ่ะมาฟังให้จำได้เลยนะครับ คนปกติจะต้องเกิน 90 โอเคไหมคนปกติเกิน 90 ถ้าลดลง 30 จาก 90 คือ 60 ถึง 90 ในช่วง 60 ถึง 90 เนี่ยเรียกว่าไตเสื่อมระยะที่2มันเรียกว่าไตเสื่อมระยะ 2 ไปเลยนะ 60 ถึง 90 ซึ่งไตเสื่อมระยะที่2เนี่ยต้องถือว่าเป็นปกติของคนโดยทั่วๆไปนะ คนอายุมากเนี่ยไตเริ่มเสื่อมลงมาระยะนี้ เจอทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงนี้แหละ 60 ถึง 90 ซึ่งต้องบอกว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลดลงไปอีก 30ฮะจาก 60 เท่าไหร่แล้วตอนนี้ช่วง 30 ถึง 60 ช่วงนี้เป็นไตเสื่อมระยะที่ 3 นะครับไตเสื่อมระยะที่ 3 นี่มีปัญหาแล้วนะเพราะว่าบอกได้แล้วนะว่าอันนี้ผิดปกติแล้วนะครับโดย3เนี่ยช่วง 30 ถึงช่วง 60 เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงอีกคือเอา 15 นะฮะช่วง 45 ถึง 60 กับช่วง 30 ถึง 45 นะถ้ายังสูงอยู่ 45 ถึง 60 เนี่ยเราเรียกว่าช่วง 3A คือเบาๆ3เบาๆนะแต่ถ้าต่ำกว่า 45 ลงมา 30 ถึง 45 นี่เราเรียกว่า 3B อันนี้ไม่ไหวแล้วนะ ใครที่ไตเสื่อมอยู่ในระยะ 3B ต้องระมัดระวังมากๆแล้วนะครับกำลังเดินทางไปแย่ๆแล้วนะ ต่อมาครับ ลดลง 15 ครับ 15ถึง30 อันนี้เขาเรียกว่าไตเสื่อมระยะที่ 4 แล้วครับ ระยะที่ 4 นี้เขาเรียกว่าระยะเตรียมฟอกไตนะ เตรียมฟอกไต ภาษาหมอเรียกเตรียมฟอกไตละนะครับ ทิ้งไว้ไม่ได้แล้วนะ ต้องไปดูนะว่ามีเหตุอะไร เป็นความดันยังคุมไม่ดีหรือเปล่า เป็นเบาหวานอยู่หรือเปล่า กินยาสมุนไพรแปลกๆที่เราไม่รู้จักหรือเปล่า กินยาแก้ปวดมากไปหรือเปล่านะครับ พฤติกรรมบางอย่างยังไม่ดีหรือเปล่า อาหารการกินไม่ถูกต้องหรือเปล่า ต้องไปปรับแล้วนะครับ เพราะว่าเตรียมฟอกไตแล้วนะ ถ้าต่ำกว่า 15 ลงมานี่เรียกว่าระยะที่ 5 นะครับ คือระยะฟอกไตนะครับ คนที่ต่ำกว่า 15 ลงมาเนี่ย GFR เนี่ยต้องฟอกไต เพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะซึมจะเสียชีวิตได้นะครับ ต้องใช้ไตเทียมนะครับ นะเพราะฉะนั้นดูแลไตให้ดีนะ อย่าไปถึงขั้นที่ 5 เลยนะครับ ทีนี้มีการตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือดูโปรตีนในปัสสาวะนะครับ โปรตีนเนี่ยเป็นของดีที่อยู่ในร่างกายเรานะ เราไม่ควรจะถ่ายโปรตีนออกไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโปรตีนรั่วแปลว่าไตเนี่ยไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเอง เพราะไตจะต้องเก็บโปรตีนคืนให้หมด เก็บคืนให้หมดนะครับนะถ้าโปรตีนรั่วมาทางปัสสาวะแปลว่าไตเริ่มไม่ดีนะครับ นะวันนี้คือวิธีการเช็คไตง่ายๆนะ3อย่างนี้เองง่าย ๆเลยนะครับ ลองปรึกษากับคุณหมอใกล้ๆท่านดูนะว่า ตอนนี้สุขภาพของไตของท่านเป็นอย่างไร แล้วฝากแชร์ค่าต่างๆ ลงมาในคอมเมนต์เหล่านี้ด้วยนะครับ Your friend is a doctor ครับ